จะได้เก็บหน่วย
ครับ
เนี่ยมาย่างครับพี่ คนเฮานี่ต้องเอาใจใส่ ใส่ปุ๋ยใส่ยาหดน้ำตัวแม่นบ่
เนี่ยอันนี้ก็แหนงมันนั่นบ่นี่
อันนี้ก็ลำต้นมัน
โอ้ต้นมันเหย่ามาแล้ว
เออพี่แหนงมันจังตัวนี้แต่มันแหนงนี่แหนง
นี่โอ้แหนงก็ออกมาใหญ่แล้ว
พี่แหนง เออใหญ่แล้วพี่แหนงก็มีดอกเคือนี่นี่แหนง
ครับ
นี่เด้แหนง นี่ดอกนี่เป็นมานี่ก็เป็นดอกแหนงนี่ดอกดอกดอก เออเป็นแหนงเป็นแหนงที่เป็นเบิดเนี่ย มาพี่บ้าน เออได้มาพี่
เดือนหนึ่ง
เออมันบ่โดดเด้นี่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 หนึ่งสองสามสี่ร่อง อยู่นี่ก็สี่ห้า เสาละ2,000นี่ เพียงใดจะว่า
เสาละ2,000 30วันเนี่ยเป็นเงิน60,000 บาท
เงิน60,000แหละ
60,000
เออแต่ว่าผมกาเอา50,000
ครับ
ผมกาใส่จะได้เอา
หักค่าทุนค่าหยังออกก็อย่างต่ำก็ต้องมีเงินเข้ากระเป๋าของละ40,000เนาะเนาะ
เออได้นี่ซ้ำนี่ได้อยู่ เออมาพี่มาทางพี่
อันนี้คือปลาหยังก็ปลาหมัก
อันนี้ต้นบักเงาะ
ต้นเงาะครับนี่ต้นเงาะ
ก็มีมัน
ต้นเงาะครับ
ต้นเงาะ
ครับ
ผลบ่งหวานทั้งผล
จักปีก็ต้นเงาะนี่
5 ปีแล้ว
5 ปี
เออ จักหน้อยก็สิขึ้นน้ำใส่ปุ๋ยสิเป็นหมากแดงใจวายขึ้นแล้ว
นี่แหละครับบ่ได้มีแต่อยู่จันทบุรีเด้ครับเงาะ
เออบักเงาะ
อยู่โซ่พิสัยก็มีกันเด้ครับ ผมต้นเงาะครับ
หลาย บักม่วงโชคกันนั่น
เนี่ยโชคกันนั่น
เออเป็นหมาก
พู้นน่ะ
โอ้ยต้นละเป็นเข่ง
ส่วนมีเวลาปราบหญ้าออกนี่บ่ให้มันแย่งนี่โอ้ยยังสิงามคักเนาะ
มีผู้เฮ็ดซอย
มีผู้ปราบหญ้า
เดี๋ยวอีนางแป้งแล้วมาถางหญ้า เนี่ยมาพี่ นี่เป็ด
ฝากเด้อครับเด้อ เพื่อจะไม่เฮ็ดเวียกซอยนั่งรถจะหน้า <laughs> หนุ่มๆท่านไหนสนใจครับพุ่นน่ะ
เป็ดเลี้ยงเอาขี้มันแต่เฮ็ดสวน ได้ขี้เป็ดเฮ็ดสวนบักแตงนี่คือแร่ธาตุไนโตรเจนมันหลาย
ครับ
มันดีได้ผลผลิตดี
อันนี้ก็บ่อปลาครับบ่อปลาของนางรจนาครับ
เออ
พุ่นน่ะฝีนางรจนามาห่อไว้ที่เพิ่นลงคลิปครับ พุ่นน่ะฝีมือของนางรจนาแม่นธรรมดาเลยนะทั้งเฮ็ดทั้งเซาทั้งจมบ่มีคนมาเฮ็ดซอยครับ พุ่นน่ะโอ้ยตะหมักที่ดานี่ก็สิขายได้ ห้วย
หลายอยู่
มื้อหนึงสิบ่ได้มื้อละหลายร้อยโลอยู่ติเฮ้ยยายแหวง
ไม่แต่มันห่อไว้ดีๆแต่ข้าวมันเป็นหมากไม้อยู่นี่มันสิได้เป็น2-3 ตันพุ่น
พูดน่ะ
เนี่ยต้นหนึ่งต้นหนึ่งมันสิได้อยู่30-40 โลพุ่นเด้
อย่างต่ำ
เพราะว่ามันอยู่นี่มัน100 กว่าต้น
พูดน่ะ
ที่ด่า100 กว่าต้นตีใส่2 ตันพุ่นเด้
ครับ นี่แต่เป็นเงินเป็นทองหมดครับ ผมแผ่นดินครับ
เงิน
นี่ล่ะเพิ่นเอิ้นว่าแผ่นดินเงินแผ่นดินทองครับพี่น้อง
เนี่ยบักบอนหวานกับปลูกไว้ไว้ให้กิน
ครับ
บอนหวาน
เป็นเงินเป็นทองหมดเนี่ยอะไรก็ได้
เนี่ย นี่บักถั่วมาเบิ่งข้าง เห็นบ่
เนี่ย บ่ทันได้พอเก็บเด้อนี่
มื้ออื่นพุ้นแหล้ว
อื่นเนาะ
แต่ว่าท่านซ้ำนี่ก็เก็บได้อยู่ มื้อนี้ซ้ำสิขาย เออ
โอ้ย พี่ครับ สดๆ ครับ สดๆ งาม
เอ้ย ย่างมาเบิ่งสิพ่ออ้วน
เห็นดองแดง ดองแดง คือยังขี้กระเดียนน้อยนี่ครับนี่ พี่ อันนี้ประมาณจักมื้อครับยายแหวงนี่
5 มื้อ
5 มื้อ
อีก 5 มื้อพุ้น
5 มื้อ อีก 10 มื้อกะ
เออ
เข้าสู่ท้องตลาดได้แล้ว
เนี่ย
เฮาใส่ใจมันสารเคมี เฮาก็บ่ได้ใส่หนักนะครับเนาะ บ่ได้ใส่หนัก
ฉีดแต่ฮอร์โมนโลด
ครับ
เนี่ย
ฮอร์โมนซองเขียวราคาบ่กี่บาท
30 บาท
ครับ สมัยผมขายจีซองละ 15 บาท ถ้าเปิดร้านนะจี
เออ
พูดนะครับ โอ้ย สะอาดครับนี่ สันมันผู้บ่ใส่ใจเนี่ยก็สิหกอึ้งตึงเนี่ยนี่ ครับ เบิ่งร่องแต่ละร่องครับ ตรงกันเป๊ะครับ พ่อใหญ่แหวงละเฮ็ดฝีมืออีหลีครับ ปานเอาเสียกวัดไว้ อันเอาเสียกวัดไว้
ตรงรีบกัน
ตรงรีบครับ นี่แหละเพิ่นเอิ้นว่าเกษตรกร อาชีพเกษตรกรนี่ เป็นอาชีพที่ยั่งยืนนะครับ ยั่งยืน เข้าไปเฮ็ดงาน เข้าเรียนจบมหาลัย ลงทุน คนลางคนเรียนจบมหาลัยนี่ ซั่วสิได้เรียนจบปริญญานี่หมดบ่แม่นน้อยๆ แสนนะครับ
ยาวขนาดเลย
ครับ โอ้ย นี่
ครับ ยาวแต่งาม ดกบ่เจ้าว่า
ปาด
ดกบ่
บ่ต่ำกว่า 50 เซนพุ้นเด้นี่ ยายแหวง 50 เซนพุ้นเด้นี่
ยาวกว่านั้นพุ้นแหล้ว
เนาะ แปะบักไก่ 50 เซนเนาะ
60 70
โอ้ย
เออ ย่างนะพี่
บางหลายๆ ท่านเนาะครับเนาะ ก็เฮ็ด ก็เรียนหนังสือจบมา จบมาแล้วก็ไปเฮ็ดงาน
นะ ย่างมาลองพี่พ่ออ้วน
เฮ็ดงานแล้วก็มาซื้อข้าวซื้อน้ำกินคือเก่า นี่ครับ
อย่าย่างมาเบิ่งดูเพลงเด้
โอ้ย
เออ
เนี่ย โอ้ย งามคัก งามคัก
ดกบ่ สองขอบข้าง
งาม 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 เนี่ย ขาวจานพานครับ โอ้ย บัก 70 เซน 60 70 เซนพุ้นล่ะ แต่ละฝักแต่ละหน่วยนี่
เออ
อันนี้เขาเก็บจักชุดแล้วครับยายแหวงนี่
ไว้ บ่แม่นเก็บห้าชุดแล้วบ่
ห้าชุดแล้วติ
ครับ นั่นก็สิเก็บไปอีกประมาณจัก 10 ชุด
โอ้ ครับ
แล้วก็มาพักอีกจัก 9 มื้อ 10 มื้อ แล้วก็เป็นอีกเด้อบัดนี้
ครับ
เป็นอีกชุดต่อไปนี่ดกกว่าเก่า
โอ้ ชุดสองนี่ทั้งดกกันบ่
ชุดสองนี่ดกกว่าเก่า คือชุดแรกนี่ที่ก้านมันนี่ ก้านหมากที่เฮาปิดไปนี่
ครับ
เนี่ย นี่จังซี่
ครับ
แบบนี้มันสิต่อยอดออกมาออกดอกใหม่เด้นี่
เนี่ย
เออ เนี่ย นี่ละ มันสิเป็นดอกใหม่นี่ เป็นดอกอีก เก็บอีก แล้วเป็นดอกอีก เก็บยับมาเรื่อยๆ
ครับ
เนี่ย นี่จังซี่
แต่ว่าทั้งนั้นก็ต้องอยู่กับการใส่ใจของคน
เออ ใส่ใจนี่ มื้อนี้เฮาปิดออกแล้วนี่ มื้อนี้ปิดออกแล้วนี่ บ่แม่นว่าให้มันหักขาดออกไว้ มันสิเป็นดอกอีก เป็นหมากอีก
ครับ
ขายไปจนฮอดปีใหม่พุ่นนี่
นี่คือยังขวดนี่แม่นบ่
เออคือยังขวดนี่
ขวดนี่เขาปิดออกแล้วมันก็สิตองมาอีก
เออมีตออกมาอีก
ตองมาอีกนี่
เขาสิไปดึงให้มันหักบ่ได้
เออต้องคอยดึงออกสิ
เออคอยดึงออกคือต้องจับหมุนออกเด้นี่จับจังซี่นี่หน่วยนี่พอเจ็บแล้วเขาต้องจับนี่หมุนจังซี่เนี่ยน่ะ
อ๋อต้องเฮ็ดจังซี่
ต้องเฮ็ดจังซี่เนี่ย มันก็ยั่งอีก
เออ
คันเขาไปดึงมันสีกมันสิขาดไปเลยนี่
โอ้นี่วิธีการเจ็บ
เนี่ย เออได้แล้วเด้2 บาท 40 ตังค์
เนี่ย
เนี่ย
ครับ
อยู่นี่หกหน่วย 10 บาทไหม แม่นบ่ล่ะ
ครับ
เออหกหน่วย 10 บาทมันถือบาทละจักต่าง
คุณนะโอ้ยพี่เบิ่งครับพี่น้อง
เออหลายบ่ที่เพีย
โอ้ยอยากเกิดเป็นบ่าวมาจีบลูกสาวพ่อใหญ่แหวงใหม่เด้ตัวพ่อใหญ่อ้วนเฮ็ดบ่ได้ดอกพ่อใหญ่อ้วนเป็นลมตายครับ <laughs> บ่ไหวแล้วอายุหลายต่อตาพ่อใหญ่แหวงแล้วคนเฮ็ดมาแต่ใดเนาะเฮาเฮ็ดมากับหัวกับสวนแต่ใดร่างกายมันก็เลยอยู่โตมันก็อยู่กับใจคนนำละใจเฮาใจสู้ซะอย่างนี้ยังก็
บ่มีแมงบ่มีหยังบินเลย เพราะว่ามันธรรมชาติ
ครับ
เนี่ยหมู่นี่พ่อเจ็บ
โอ้ยงามคักเลยงามคัก
เนี่ยพ่อเจ็บแล้วบักทั่วนี่หลาย
ว่าหันก็ตำครับว่าหันมาฮอดด้วยไหมก็แม่บ้าน
เออ
ตาแหวงแล้วก็ตำสู้กินครับ
น่ะหลายแต่ว่าคนเหลียวเบิ่งคนว่าเอ้าไปไงแหวงปลูกหยังมันคือยังได้ขายซุแนวแท้
เบิ่งครับเบิ่งร่องบักทั่วเบิ่งร่องบักทั่วแล้วเลยนั่นสอดปัดสอดปัดครับว่าน่ะปาด
ล่องที่แห้งเงา
ว่าน่ะ
ผู้ใดบ่เคยเห็นยางจนวิ่นเลยล่องนี่
นี่ละผู้บ่าวไตลาดมาเห็นน้องรถจะหน้ากระใจออกย้อนปลาบักทั่วพะเยแหวง <laughs> ใจออกอยู่ไหนเมื่อได้เมื่อละ2,000 3,000ปานนั้น
น่ะดีเนาะ
ครับ2,000 10มื้อก็ได้เงิน20,000ไหม
เอ้าว่าก็ยามันลูกหลานเอ้ยแต่มันบ่เอาอีหลีแสดงว่ามันเขาบ่มีวาสนา
โอ้ยนี่ดิ
เออ
พนักงานปลูกบักทั่วบ่นี่คือพนักงานมากินซอยเฮ็ดเวียกซอยเฮ็ดเทียบ่นี่
นี่แล้วผู้คนบักทั่วให้
เออนั่นล่ะเฮ็ดเวียกซอยอยู่
เก็บกับยายยอดสองคนเนี่ยเก็บมาจำว่างไว้ว่างไว้ไว้นี่ขนขึ้นไปไว้ถึงเถียงหน้าขนซอยเลย
ฟังนี่ก็เดือนฟังทั้งนี้ก็เดือนละเดือนหนึ่งบ่ต่ำกว่า30,000ฟังนั่นอีกเดือนหนึ่งบ่ต่ำกว่า30,000เอาเราไปใส่ละเงินบัด
พ่อก็สอพุ่นแล้ว
<laughs> นี่แหละครับ ผม วิถีชีวิตครับ
เสียแต่ก่อนเนาะแม่นบ่
นี่กระท่อมหลังน้อยๆนี่เจ้าของกระท่อมนี่มีเงินฝากธนาคารหลายแสนนะครับนี่ว่าเป็นธรรมดาเลย
บ่พาไปย่างเบิดดอกมันสิกว้างไปทางพุ่นดีก็ตั้งว่าไกล
เจ้าถ้าทำนี่เขาก็สิบ่มาอยู่น้ำนองรถจะหน้าข่อยแล้ว สนิทเขาก็บ่มาอยู่นำน้องรจนาข่อยแล้ว
คนขานเฮ็ดติ
ที่สาปลาครับ มีหมดทุกปลาครับนี่ ฮอดยามแล้งยามหยังกะ ว่าไงว่าซั่นเฮาบ่อยากจกเงินเนาะ ซั่นเฮาบ่อยากซื้อนี่ก็มีรองรับหมดทุกอย่างเนาะ มีรองรับหมดทุกอย่าง พี่ครับ โอ้ย สุดยอด สุดยอด อิจฉาเด้อครับผม อิจฉาชีวิตแบบนี้ ตั้งใจไว้ว่าบั้นปลายชีวิตสิมาอยู่จั่งซี้ล่ะ แต่ว่าผัดสิมาอยู่อีหลีสิย่างได้บ่บุ พี่ครับ ท่านนี่ก็ป่ายาง ป่ายาง
แบบวิถีชีวิตชาวบ้าน บ่ต้องคิดหยังมากมาย
มันเป็นชีวิตที่น่าอิจฉาตัวนี้แบง เฮาอยู่กับปัจจุบันนี่ เขาเอิ้นว่าปัจจุบัน คนไปเฮ็ดงานนี่ คนไปเฮ็ดงานนี่ ตื่นเช้ามาต้องแต่งตัวดีๆ
ครับ
ไปเฮ็ดงาน ต้องเสียค่าน้ำมูกน้ำมัน เสียค่าเดินทาง ได้เงินมาแล้ว มาซื้อข้าวกิน มาซื้อกับ มาซื้อหยังคือเก่า
ผมมาอยู่ที่แรก แม่ก็ว่าได้ว่ามาอยู่นี่มันลำบาก ขุดหัวเลาเกาหัวหญ้า มาอยู่กินอีหยัง
ครับ
บาดนี้มาเทียบเบิ่งแล้วเดี๋ยวนี้ ผมนี่มีดินมีเฮือนมีซานอยู่ หมู่ ครับ รุ่นเดียวกันเนี่ย แถวอำเภอเมืองขายนาเบิดแล้ว
<laughs>
ขายนาเบิดแล้ว หากินในห้างในหยัง ฮอดบ่มีหม่องอยู่
บ่ ส่วนมากครับ ส่วนมากครับ
แม่นบ่ล่ะ
แม่นครับ
มอเตอร์ไซค์มีขี่ ผมก็มีขี่คือกัน แต่ว่าคนในเมืองเดี๋ยวนี้บ่มีดินอยู่
มีดินอยู่ครับ
ได้เช่าเก๊กอยู่
เช่าอยู่
แต่ว่าผมนี่มีดินอยู่เด้อบัดนี้
ครับ มี อยู่อีก ห้วย ใส่มันหม่องนี้นี่อีก ใส่มันรักษาไว้ได้อีก 50 ปี หม่องนี้สิกลายเป็นหมู่บ้านจัดสรรมาเลยนี่
พุ้นแล้ว
ที่ตรงนี้ก็ที่มีมูลค่าเป็นพันล้านเลยที่ตรงนี้ครับ มีมูลค่าเป็นพันล้าน ฮอดลูกฮอดหลานครับผม
เดือนมกรากุมภานี่ผมหาเงินได้ ผมสิเฮ็ดเฮือนน้อยบาดลงไปหั้น นี่เสาผมก็มาแล้วนี่ เสาต้นคูนเด้นี่
ครับ
นี่แหละสิเฮ็ดเฮือนน้อยอยู่ อยู่ในบ้านสิให้ลูกอยู่
ครับ
บ่ได้ไปยุ่งยากนำลูกนำเต้าดอก เออ มาอยู่เฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวน บ่อึดบ่อยากอยู่ทุ่ง หน่อไม้ก็บ่อึด ผักติ้ว ผัก มีเบิดซุแนวแถวนี้ ผมบ่กินผักตลาดเด้พ่ออ้วน ผมมีกินพวกผักพื้นบ้าน ทั้งผักขะเม็ก แม่นบ่ กินผักขะเม็กกินผักติ้ว
นี่แหละ นี่แหละเนี่ยมันธรรมชาติเนี่ยมันแซ่บไหม
ผมมีกินพวกจังซั่น ผักขาว ผักกะหล่ำ ผมบ่กิน มันมียาหลาย
ครับ
ผมมีกินพวกผักธรรมชาติ พู้นทางหลังไปพู้น ผมบ่พาเลาะ ผมเมียเลาะ ต้นผักติ้วเป็นสิบ
ขอบคุณครับ เอา นี่แหละครับ อีกคลิปหนึ่งครับ มื้อนี้มาเยี่ยมยามถามข่าวพ่อใหญ่แสวง เสนบี้ครับนี่ มาเบิ่งวิถีชีวิตของเราครับ เป็น ถ้าผู้ใด อยากมาอยู่เกษตรก็มาปรึกษากับพ่อแสวงได้ อยู่แถวนี้ แถวอำเภอโซ่พิสัย แถวบึงกาฬ แถวปากคาดนี่ครับ ยินดีให้ความรู้เนาะพ่อแหวงเนาะ
ครับ ครับ
ยินดีให้ความรู้
ที่บอกในเรื่องเกษตรนี่
ครับ แต่ว่าคนก็รู้จักเราเหมือนล่ะแถวนี้ <laughs> ครับผม เอา คลิปนี้ขอบคุณหลายๆ ครับผม คลิปนี้ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนครับ เบิ่งท่งไฮ่ท่งนา เบิ่ง บ่มีบ่เบิ่งนะครับ มีแต่เป็นเงินครับ มีแต่เป็นเงินเมิดนี่ ต้นไม้ทุกต้น พื้นดินทุกตารางเมตรครับ เป็นแปลงพ่อใหญ่แหวงแล้วแปลงเป็นเงินหมดครับนี่ แปลงเป็นเงิน แต่งตัวบ้านๆ แต่งตัวบ่โก้ แต่งตัวบ้านๆ สุขภาพแข็งแรง บ่ได้อาศัยยามดยาหมอเด้ครับ คนชนบทเฮา อายุสิ 60 แล้วก็ยังแข็งแรงคือเก่า เพราะเฮาเฮ็ดเวียกครับ เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าได้สบายครับ เอา คลิปนี้ขอบคุณพ่อแหวงหลายๆ ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ